สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Product Expert benzpremageautohaus นะครับ หลังจากที่มีคลิปออกไปเกี่ยวกับการใช้งาน Plug-in Hybrid ของรถ GLC 300e นะฮะ ก็มีคำถามกลับเข้ามาว่า อ้าว แล้ว C Hybrid E Hybrid S Hybrid ใช้งานยังไงแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปชมกันเลยครับผม เอาละครับ วันนี้นะครับขออนุญาตใช้เป็นตัว C300e คันนี้นะครับ เป็นตัวสาธิตวิธีการใช้งาน Plug-in Hybrid ให้ดูครับผม เดี๋ยวยังไงก็ตามกันเข้ามาในรถเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ดูที่ปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ วิธีการกดจากปุ่มเมื่อกี้นะครับ ก็คือสามารถกดและจะขึ้นตรงหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับผม ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดนะครับ เรามาเริ่มกันที่โหมดแรกนะครับ โหมดไฮบริดนะครับ โหมดไฮบริดก็คือโหมดที่ทำงานร่วมกันระหว่างไฟฟ้า และเครื่องยนต์นะครับ แต่จะใช้งานไฟฟ้าเป็นหลักเครื่องยนต์เสริมนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับที่หลาย ๆ ท่านถามกันว่าอยากใช้ไฟฟ้าเพียวๆ ก็คือโหมดนี้เลยครับ e mode ถ้าแบตเตอรี่เราเพียงพอนะครับ เราสามารถใช้โหมด e mode นี้ได้เลยนะครับผม แต่เมื่อแบตเตอรี่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ทางด้านนี้นะครับ หมดลง หลังจากหมดลงหรือเหลือแค่ประมาณ 10 นะครับผม เขาจะตัดเข้ามาเป็นโหมดไฮบริดโดยอัตโนมัติครับผม มาในโหมดถัดไปนะครับ e-save นะครับผม e-save เนี่ยก็คือจะ save แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ สมมุติมีอยู่เต็ม 70 หรือ 100 นะครับ ก็จะ save ไว้ แต่จะเปลี่ยนการใช้งานจากไฟฟ้ามาเป็นเครื่องยนต์ล้วนๆเลยครับผม และตัวสุดท้ายนะครับคำว่าชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใช้พลังของเครื่องยนต์นะครับ ในการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปนะครับผมเป็นไงครับง่ายๆมากเลยครับผมแต่การใช้งานนะครับ ก็ยังมีเงื่อนไขบางอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดแรกเลยนะครับผมครับเริ่มกันที่จุดนี้เลยนะครับ เมื่อกี้นะครับเราบอกให้กดปุ่มไฮบริดนะครับที่ตรงปุ่มนี้ใช่ไหมครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขในการใช้งานก็คือโหมดของการขับขี่ตรงปุ่ม Dynamic Select ตรงทางด้านนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูภายในหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ จะได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ครับโหมดของการขับขี่นะครับมีทั้งหมด 5 โหมดนะครับ ตั้งแต่ Eco Comfort Sport Sport Plus และ Individual Individual คือการตั้งค่าของเจ้าของรถเอง อย่างเช่น ต้องการตั้งค่าให้เป็น Sport ให้เป็น Comfort ให้คันเร่ง ESP ระบบการทรงตัวต่างๆ สามารถเข้ามาตั้งในนี้ได้นะครับผม ส่วนคราวนี้เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานโหมดไฮบริดและ e-mode ก็คือการใช้งานเพียวๆของไฟฟ้านะครับผม จะสามารถใช้ได้แค่ 2 โหมดการขับขี่เท่านั้นก็คือ Eco และ Comfort ครับผม แต่เมื่อ ผมลองเปลี่ยนมาลองใช้เป็นตัว e-mode ตอนนี้เรากำลังใช้งานรถไฟฟ้าแบบเพียวๆอยู่นะครับ และผมต้องการเปลี่ยนโหมดการขับขี่ ให้มาเป็นสปอร์ต เครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาทันทีเลย และเมื่อผมใช้อยู่ในโหมดของสปอร์ตตรงนี้นะฮะ และผมต้องการที่จะเปลี่ยนมาใช้งานเป็นไฮบริด จะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ คือเราใช้ได้แค่ 2 โหมด Comfort ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น Comfort และผมลองกดเลือกโหมดเห็นไหมครับ สามารถเข้ามาใช้งานหน้านี้ได้อย่างปกติเลยครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานโหมดไฮบริดของรถยนต์ C-Class E-Class และ S-Class ครับผมใช้งานง่ายมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ หลังจากรับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ สามารถ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เกมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ